คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ได้แถลงภายหลังเดินทางกลับจากประชุมเวทีหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ High Level Political Forum เอช แอล พี เอฟ ค่ะที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งในการประชุมดังกล่าวนะคะตัวท่านเองได้มีโอกาสหารือกับผู้แทนระดับสูงจาก ยู เอ็น และประเทศต่างๆอย่างกว้างขวางค่ะถึงประเด็นพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะว่าเวลาที่ปฏิบัติภารกิจที่สหประชาชาติตนได้ติดตามสถานการณ์และเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่ฝ่ายกัมพูชานั้นเป็นผู้ที่ริเริ่มเปิดฉากโจมตีก่อนซึ่งได้โจมตีสถานที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารนะคะอย่างโรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่งแสดงให้เห็นว่าตั้งใจจะโจมตีพื้นที่พลเรือนส่งผลให้มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นมีผู้เสียชีวิตคือเด็กอายุเพียงแปดขวบเท่านั้นค่ะทั้งนี้เชื่อว่าไม่มีประเทศไหนนะคะยอมรับการกระทำเหล่านี้ได้ซึ่งกัมพูชาเองก็เป็นประเทศที่ย้ำมาตลอดว่าเป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมระหว่างประเทศแต่กลับกระทำการที่ละเมิดหลักการพื้นฐานอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายและขอย้ำค่ะว่าการกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแต่ละเมิดอธิปไตยของไทยค่ะแต่ยังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตร ยู เอ็น และกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงอีกทั้งยังเป็นการละเมิดศีลธรรมขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่ควรได้รับการประณามอย่างเต็มที่จากประชาคมระหว่างประเทศค่ะโดยทันทีที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกแถลงการไปแล้วนะคะคือการประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการรุกรานของกัมพูชาประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและเรียกออทณกรุงพนมเปญกลับไทยและขอให้ออทกพชกลับประเทศเช่นกันและเรียกร้องให้กัมพูชาค่ะแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยุติการโจมตีเป้าหมายทางทหารและพลเรือนรวมไปถึงยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันทีซึ่งตัวท่านเองขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะนอกจากนี้ค่ะเมื่อคำนึงถึงกรณีการวางทุ่นระเบิดใหม่ของกัมพูชาในดินแดนอธิปไตยของไทยนะคะซึ่งเรามีหลักฐานชัดเจนและหน่วยงานความมั่นคงก็ได้มีการพิสูจน์ทราบอย่างชัดเจนแล้วนะคะทำให้ทหารไทยสองนายบาดเจ็บสาหัสจากการสูญเสียขาถาวรตัวท่านเองเสียใจอย่างมากกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วในปัจจุบันและขอชื่นชมในความกล้าหาญของทหารทุกท่านที่เสียสละเพื่อชาติและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของไทยค่ะส่วนมีประเทศที่สามเข้ามาช่วยเจรจาเรื่องนี้หรือไม่นะคะ ด้านนายมาริศก็ได้กล่าวค่ะว่าเจรจาเราต้องการใช้การเจรจาทั้งสองฝ่ายอยู่บนพื้นฐานหลักการสันติ ซึ่งช่วงที่ตนอยู่ที่นิวยอร์กไม่มีประเทศที่สามหรือใครมาพูดกับตนค่ะก็เป็นการแถลงนะคะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศภายหลังจากเดินทางกลับจากการประชุมเวทีหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งทางที่ประชุม UNSC ค่ะก็ไม่ได้มีมติใดๆนะคะโดยให้ไทยกับกัมพูชายับยั้งชั่งใจลดความตึงเครียดและแก้ปัญหาโดยสันติวิธีค่ะ